แม่ของออมเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนทรมานมาสิบกว่าปีนะคะสิบกว่าปี ปรากฏว่าทุกคน หมอก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้โรคกระเพาะอะไรแบบนี้ค่ะมากินนะคะ ทั้งกินยาเคลือบกระเพาะกินทั้งยาเม็ดยาน้ำกินมาสิบกว่าปีฟังดีๆฟังดีๆใครที่เป็นกระเพาะหรือกรดไหลย้อนต้องฟังนะคะคุณอย่าบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะที่เวลาเฮ้ยแสบท้องแล้วไปหาอะไรมากินแสบท้องแล้วไปหาอะไรมาอม มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะทุกคน เสร็จแล้วปรากฏว่า อยู่มาวันหนึ่งโอ้โหทุกคนปวดจนทนไม่ไหวทรมานหนักมากครั้งนี้ไปหาหมอบอกว่าไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วหมอจับเข้าอุโมงค์เลยค่ะ หมอจับเข้าอุโมงค์เลยค่ะทุกคนปรากฏว่าผล เป็นเชื้อรานะคะเป็นเชื้อราดำมืดเลยนะคะเป็นเชื้อราที่ลำไส้ โอ้โหเป็นเชื้อราที่ลำไส้ แผ่นเอ็กซเรย์ออกมาดำมืดเลย หมอบอกว่าเสี่ยงเป็นมะ เสี่ยงเป็นมะ แถมเป็นกระดูกทับเส้นประสาทอีกเป็นภาวะกระดูกพรุนนานสิบกว่าปีเหมือนกันนะคะเป็นเป็นอันนั้นไม่พอนะคะเป็นกรดไหลย้อนจนจะกลายเป็นมะนะคะเพราะว่ามันมีแบบว่าติดเชื้อเนาะเขาเรียกว่าเชื้อรานะคะเป็นเชื้อราเลยนะคะเพราะกินยาเยอะ แล้วก็กระดูกทับเส้นประสาท นะจึงทำให้กระดูกพรุนเป็นนานมากว่าสิบปีนะคะแล้วปวดมากไปให้หมอนวดหมอนวดจนเดินไม่ได้นะคะทุกคนหมอนวดจนจนเดินไม่ได้ต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มนะคะปรากฏว่าทุกคน น้องก็ได้เอาทั้งแคลปนะคะกับน้ำ ไปให้แม่กิน ตอนนี้นะคะแม่ก็ขับรถ แว้นแล้วค่ะแว้นทั่ว <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วแถมมีความดันสูงนะคะด้วยตอนนี้หมอชมนะคะลำไส้ที่เป็นเชื้อราทานไปสองเดือนกว่าๆปรากฏว่าตอนนี้ลำไส้เป็นสีชมพู หมอยังบอกเลยว่านะคะหมอชมว่าโอ้โหประวัติที่หมอดูบอกได้เลยว่าไม่เคยเจอเคสแบบนี้ หมอบอกเลยจากดำปิดปีเป็นเชื้อราผ่านไปแค่สองเดือน หมอบอกว่าไม่เคยเจอเคสนี้เลยกลับกลายมาเป็นสีชมพูโอ้ย ทุกคนฟังเราฟิน เนาะมีความสุขไหมมีความสุข